เว้นมาตันไปไหนแล้ว
สวัสดีค่ะ พวกเราตัวแทนจากเนตรนารีม.3 วันนี้จะมาแสดงละครเชิญรับชมและรับฟังได้เลยค่ะ
ละครอะไร
ละครสโนไวท์ค่ะ
อ๋อสโนไวท์ ไม่รู้ว่าจุเล่มาจากไหนอะ
หนึ่งนานมาแล้ว ณ ประเทศเทพา มีเจ้าชายองค์หนึ่งชื่อว่ามะลิ เดินทางไปยังตลาดแขก ได้พบกับหญิงสาวคนหนึ่งชื่อว่าสโนออม นางมีรูปลักษณ์ที่สวยงาม ผมสั้นประบ่า ทั้งสองได้ชอบพอกัน
มีรูปร่างที่สวยงาม ผมยาวถึงหลัง เอ้ย ผมสั้นถึงหลัง
แต่ว่าเมื่อแม่ของเจ้าชายมะลิ ซึ่งเป็นแม่มดที่โหดที่สุดในประเทศเทพา
รุน รุนรุน
ได้ทราบข่าวว่าลูกชายของตน
ดูรุน
ได้คบหาดูใจกับหญิงสาวในตลาดแขกคนหนึ่ง จึงได้มีความกริ้วเป็นอย่างมาก จึงไปสืบว่าหญิงสาวคนนี้คือใครกัน จึงเกิดความกริ้วเพิ่มทวีคูณ จึงได้คิดแผนอันชั่วร้ายเพื่อกลั่นแกล้งสโนออม ก๊อกก๊อก มีใครอยู่ไหมจ๊ะ
อ๋อเนี่ยครับประตูไม่เจอตัวนี้ก๊อกก๊อกก๊อกเลย
ก๊อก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 
นี่
มีใครอยู่ไหมจ๊ะ สโนไวท์พูดว่า ใครกันนะ และได้เปิดประตู พอเปิดออกไปแม่มดกล่าวว่า เป็นเพื่อนบ้านที่อยู่ใกล้ๆนี่เอง เห็นหน้าตาน่ารัก เลยเอาแอปเปิลมาฝาก ซึ่งนั่นก็คือแอปเปิลอาบยาพิษ สโนยอมรับไว้ แต่ไม่นานคนแคระทั้งเจ็ดได้ชวนสโนออมออกไปหาของกินที่สี่แยกพระพุทธ
ถูกใจ
และสโนออมอยากกินโรตีโอ่งร้านแบมะอยู่พอดี
ถูกใจ ถูกใจด้วย
เลยออกไปกับคนแคระและซัดแอปเปิลอาบยาพิษลงไว้ในบ้าน
ซัดเลยนะ
สัตว์
ทุ่ม
เจ้าหญิงสโนออมพูดว่า เฮ้อ ไม่กินและแอปเปิลบูด แม่มดได้นึกถึงหน้าสโนออม พบว่าสโนออมตอนนั้นสวยมาก แม่มดเลยได้กลับไปถามกระจกวิเศษที่คฤหาสน์
นี่ครับแม่มด แม่มดไปแล้วแม่มด
เลย
แม่มดหาประตูไม่เจอเลย <laughs> นู่นถูกใจ โอ้ถูกใจ ถูกใจ <laughs> หัวเราะทิ้งสั่นสะเทือนเรือนลั่นเลยทีเดียว
กระจกวิเศษบอกข้าเถิด ใครงามเลิศในปฐพีนี้
นี่
กระจกวิเศษได้กล่าวขึ้นมาว่าสโนออมไงจะใครล่ะพร้อมหัวเราะ <laughs>
หนักกว่าคนป้ากับคนนี้
ตัดมาที่สโนออม และเมื่อนั้นสโนออมก็ไม่พลาดที่จะนัดเจ้าชายมะลิออกมาหาของกิน
นี่เจ้าชายมะลิ
ทั้งคู่ได้นัดและเดินหาของกินที่สี่แยกพระพุทธด้วยกัน ทันใดนั้นตอนที่กำลังเดินหาของกิน เจ้าชายมะลิได้เดินชนกับเจ้าหญิงเอลเซ่แห่งนครพรุมาก
เอลเซ่
เฮ้ เฮ้ เฮ้เธอนั้นเป็นลูกบ่าวบ้านไหนแวบแรกที่หันไปมันเข้าหัวใจอย่างแรง
นี่ คนนี้อดีต
ไม่รู้ใครถูกเส้นไม่ถูกเส้นแต่คนภาคถูกเส้นเลย
ไม่ เอาละ
และในวินาทีนั้นหัวใจของเจ้าชายมะลิได้เปลี่ยนไปตลอดกาล เพราะเจ้าชายมะลิในตอนนี้ได้ตกหลุมรักเจ้าหญิงเอลเซ่แห่งนครพุหมากไปแล้ว
นี่
เมื่อเวลาผ่านไปไม่นาน เจ้าชายมะลิและเจ้าหญิงเอลเซ่ได้ครองรักตลอดไป ส่วนถ้าถามถึงเจ้าหญิงสโนออมนั้น นางได้เสียสติเพราะช้ำรักจากเจ้าชายมะลิ
นี่คนบ้าแล้วทุกคนตอนนี้
เอา
ดูท่าเสียสติ
เสียสติที่นี่สั่นหมดแล้ว